จะทำอย่างไรเมื่อวิญญาณเร่ร่อนของคุณได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ร่างเดิม รีวิวหนังดีน่าดู TrueID คลิปนี้นะครับ เราจะชวนคุณมาดูเรื่องราวความเชื่อ ผนวกกับความแฟนตาซีกันอีกครั้งกับ Homestay Homestay ภาพยนตร์เต็มตัวเรื่องแรกครับ จากผู้กำกับมากฝีมือที่ฝากผลงาน masterpiece ไว้อย่างมากมาย โอ ภาคภูมิวงภูมิ จากค่ายหนังคุณภาพ GDH ที่ดัดแปลงจากนวนิยายญี่ปุ่นขึ้นหิ้งอย่าง Colorful เมื่อสวรรค์ให้รางวัลผม
ทุกรางวัลมีเงื่อนไขครับ
รางวัลที่ทำให้วิญญาณเร่ร่อนอย่างได้กลับมาใช้ชีวิตอีกครั้งไง
โดยในโฮมสเตย์นะครับจะเล่าถึงเรื่องราวของวิญญาณเร่ร่อนที่ได้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง ในร่างชั่วคราวของมินเด็กหนุ่มชั้นมัธยมปลายที่เพิ่งฆ่าตัวตายไป
จริงๆเราอะตายไปหนึ่งคืนเลยนะ
โดยโอภาคภูมิได้เพิ่มเงื่อนไขให้วิญญาณได้รับมอบหมายจากผู้คุม สืบหาสาเหตุการตายของมินภายใน หนึ่งร้อย วันทำให้เขาได้พบกับพายพี่รหัสของมิน ผู้หญิงที่ทำให้เขาเนี่ยอยากอยู่ในร่างของมินตลอดไป วิญญาณในร่างของมินจึงต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อจะหาคำตอบให้กับผู้คุมให้ได้
แล้วถ้าผมตอบไม่ได้อะ
มึงก็จะตาย แล้ว
ด้วยคอนเซปต์ของหนังที่ท้าทายแนวคิดทุกรูปแบบ ทั้งความแฟนตาซีและความเชื่อ การเล่าเรื่องสุด dark ผสมกับงานภาพและ visual ที่ตื่นตา โอภาคภูมิ สามารถพาเราไปพบกับเงื่อนไขต่างๆ ที่ร้อยเรียงกันมาจนถึงบทสรุปได้อย่างพอเหมาะพอเจาะไม่มากไม่น้อยไปทำให้คนดูได้ปะติดปะต่อเรื่องราวได้อย่างบันเทิงอารมณ์ และสร้างมาตรฐานใหม่ๆให้กับหนังไทย
นี่เรื่องจริงเหรอ
นอกจากฝีมือผู้กำกับแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือนักแสดงเบื้องหน้า ทั้งนักแสดงหลักอย่างเจมส์ธีรดลที่โชว์การแสดงได้แบบสลัดบทบาทของนักแสดงซีรีส์วัยรุ่นอย่างเด็ดขาด
เจ็บไหมล่ะ
และไอดอลสาวขวัญใจโอตะทั่วบ้านทั่วเมืองอย่างแคปเชอร์ เชอปรางอารีกุล ซึ่งถ้านับว่าเป็นการแสดงเรื่องแรกของเธอ ถือว่าเกินความคาดหมายอย่างแน่นอน
มีเท่าไหร่เชอก็ให้ให้ไปหมดทำอะไรได้คือเชอทำก็บอกว่าทุ่มเทกับมันมากๆค่ะ
ส่วนนักแสดงสมทบทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพี่เอกธเนศ พี่สู่ขวัญ และนักแสดงรุ่นเล็กอย่างเบสณัฐสิทธิ์ เบบี้ไมล์สลุดา พาเรดกันงัดฝีมือการแสดงที่น่าจดจำและโดดเด่นสมทบให้เรื่องราวของหนังสมบูรณ์มากขึ้น ภาพรวมของ Homestay ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าอัดแน่นไปด้วยคุณภาพในทุกด้าน จัดจ้านทั้งงาน visual และเล่นกับความเชื่อบวกแฟนตาซีได้อย่างลงตัว นับได้ว่าเป็นก้าวสำคัญครั้งใหม่ของภาพยนตร์ไทย
มึงอย่าอินดิวะ มึงแค่มาอยู่โฮมสเตย์เฉยๆอะ
ไหนบอกผมได้รางวัลไง แบบนี้แม่งไม่ใช่รางวัลละ
จะตอบเลยปะเวลามันเหลือน้อยลงเรื่อยๆนะ
ชอบไหมอะโฮมสเตย์ ขอให้มีความสุขกับวันที่เหลือนะจ๊ะ
ฆ่าพายได้ไหม ถ้าพายไม่ตาย เราก็ต้องตาย
Homestay ดูได้แล้ววันนี้ที่ TrueID